ผมให้ไปเลย 10 เต็ม 10 แล้วบอกว่า 10 เต็ม 10 ทีไรไปก่อนทุกทีไม่เกินอาทิตย์ครับ เครื่องยนต์เป็นขนาด 2,000 ซีซีเทอร์โบมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด รีดแรงม้าได้ถึง 180 แรงม้าครับ คันนี้ล้ออลอยยังให้ขนาด 20 มานะครับ พร้อมยางกูดเยียร์หล่อๆเลย กุญแจของเขาจะเป็นแบบ Keyless Go เป็นตัวเดียวที่มีหลังคา panoramic แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันในส่วนของตัว Keyless Go ตัวนี้นะครับในการเปิดฝาท้ายด้วยเพียงกดย้ำไป 2 ครั้งครับ หน้าจอครับเป็นแบบทัชสกรีนใช้งานง่ายครับ พร้อมระบบนำทาง Navigator ด้วย ระบบแอร์จะเป่าลม แล้วก็ความเย็นเนี่ยระดับต่ำสุดทำให้รถคันนี้เย็นเร็วมากขึ้น สภาพเบาะโดยรวมทั้งคัน อย่างที่ผมแจ้งครับ ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยเพราะว่าสภาพเบาะใหม่มาก และรถคันนี้ใหม่ไม่เยอะด้วยใหม่หลักหมื่นครับแน่นๆครับข้างหลังแน่นๆเลยยิ่งเบาะแถว3ไม่ต้องห่วงครับไม่เคยมีใครนั่งแน่นอน ไม่มีรอยใด ๆทั้งสิ้น รถคันนี้สภาพสมบูรณ์มาก เนื่องจากแรงบิดของเครื่องตัวนี้ค่อนข้างจะสูงครับทำให้การออกตัวค่อนข้างจะดีรถกำลังเครื่องดีมาก แล้วเกียร์ตอบสนองนะครับต่อเนื่องช่วงล่างดีพวงมาลัยเบาดีมากครับสำหรับรถคันนี้ คันนี้ทาง Trusty Auto Trade เสนอราคาเร้าใจอยู่ที่ สวัสดีครับ Trusty Auto Trade นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ ผมเอก Trusty ชื่อนี้มีแต่รถดีๆมานำเสนอครับ วันนี้ผมมากับพระเอกสุดหล่อขวัญใจผมนะคันนี้แล้วก็เป็นขวัญใจของคนหลายๆคนด้วย วันนี้ผมมากับ Ford Everest ครับปี 2018 หน้าตาเขาก็จะดูเหมือนเดิมๆนะ คันนี้ทาง Trusty Auto Trade เสนอราคาเร้าใจอยู่ที่ 999,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 1,150,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า บอกกันเลยว่าหน้าตาภายนอกนะ จากด้านหน้ามาเนี่ยไม่ได้ต่างจากโมเดลที่แล้วสักเท่าไหร่ ก็จะมีปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้าครับ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟหน้าที่ดูสปอร์ตมากขึ้น แต่ที่เร้าใจไปกว่านั้นครับ มันอยู่ในนี้นี่ครับผมฝากระโปรงยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ มีโช้คค้ำช่วยผ่อนแรงให้ แต่ตัวที่ว้าวก็คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เป็นขนาด 2,000 ซีซีเทอร์โบ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด รีดแรงม้าได้ถึง 180 แรงม้าครับ คันนี้นอกจากแรงขึ้นแถมยังประหยัดมากขึ้นด้วยครับ ในส่วนของจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มข้างครับซับในต่างๆ ยังคมยังชัด mark ต่างๆ ยังอยู่ครบครับน็อตไม่มีการขยับใด ๆ ทั้งสิ้นสำหรับรถคันนี้ ดังนั้นแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุใด ๆ ทั้งสิ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าขุมพลังแล้วก็หน้าตาที่หล่อเหลามากขึ้นบ้าง ในส่วนของด้านข้างครับเริ่มเลยครับด้านล่างเลยล้ออลอยยังให้ขนาด 20 มานะครับพร้อมยางกูดเยียร์หล่อๆเลย ลายสวยครับอันนี้ดูดีมาก ในส่วนของด้านข้างตัว 2.0 จะมีคำว่า Everest แปะให้ดู อันนี้สามารถดูจากข้างนอกได้เลยเวลาเราขับผ่านใครมาเห็นปุ๊บเฮ้ยตัวนี้เป็นตัว 2,000 เทอร์โบนี่หว่าเป็นตัวใหม่แล้ว ในส่วนของตัวด้านข้าง ถ้าเห็นปุ่มแบบนี้รู้เลยครับว่ากุญแจของเขาจะเป็นแบบ Keyless Go เข้าออกหรือล็อกประตูครับเพียงแค่กดเท่านั้นเองถัดมาด้านข้างครับหล่อด้วยการเป็นสีดำเนี่ยรถคันนี้มันยิ่งเพิ่มความหล่อมากขึ้น แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันในส่วนของตัว Keyless Go ตัวนี้นะครับในการเปิดฝาท้ายด้วยเพียงกดย้ำไป 2 ครั้งครับเป็นไงล่ะสุดจริงๆเป็นรถตระกูล PPV ที่ผม ชอบแล้วก็เป็นหนึ่งในดวงใจผมมากนะ เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆ มันดูแบบทันสมัยอะ่ะแล้วก็ให้มาครบๆเลย เป็นตัวเดียวที่มีหลังคา panoramic เป็นหลังคาแก้วนะครับ panoramic กว้างๆ เปิดชมดาวกันกลางคืนสบายๆ และที่สำคัญเบาะแถว 3 ครับ สามารถเปิดด้วยระบบไฟฟ้า และปิดด้วยระบบไฟฟ้าครับ เป็น PPV รุ่นเดียวที่มีแบบนี้นะครับ ทั้งเปิดและปิด เจ้าของเดิมนะครับดูแลรักษารถค่อนข้างจะดีสังเกตจากการทำพรมลาย diamond cut ทั้งคันมูลค่าหลายเงิน <laughs> หลายตังค์มากเลยนะครับไม่ใช่หลายเงิน <laughs> พูดผิดให้เราให้ไปด้วยนะครับชุดนี้ต่ำๆน่าจะมีผมว่าน่าจะมี 5,000 6,000 มีแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูความน่าสนใจภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรว้าวบ้างนะครับสำหรับเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้นะ เวลาปิดก็เพียงกดปุ่มครับปิดไฟฟ้าเหมือนกันรอๆไปดูข้างในกันดีกว่าครับ สำหรับภายในของเจ้า Ford Everest คันนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะใหม่มาก ๆ เลย เอาให้คะแนนไปเลยดีกว่า ก่อนจะมาเล่าออปชันต่างๆ ที่มันอัดแน่นในรถคันนี้นะ ผมให้ไปเลย 10 เต็ม 10 น้อยคันนะ ที่เอกทัสซี่จะให้ 10 เต็ม 10 ผมบอกเลย แล้วบอกว่า 10 เต็ม 10 ทีไร ไปก่อนทุกทีไม่เกินอาทิตย์ครับ นี่เรื่องจริงนะเดโมมาดูในส่วนของตัวภายในครับ ในส่วนของคอนโซลด้านบนเป็นแบบ soft touch นะครับพร้อมเดินตะเข็บคู่นะครับทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูหรูมากขึ้น ด้านบนจะมีในส่วนของกล้องหน้า ซึ่งติดตั้งได้ลงตัวมากครับ ดูไม่เกะกะ แล้วก็ดูเป็นแบบ built-in จากโรงงานมาเลย ในส่วนของกระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วย แล้วก็ด้านบนครับพลาดไม่ได้เลย เป็นพระเอกเลยครับ ในส่วนของหลังคาแบบ panoramic sunroof โชว์ดีกว่าเพื่อความเท่ๆ นี่เป็นไงล่ะ เป็นค่ายเดียวนะ ที่รถ PPV เขาให้หลังคาแบบนี้มาชอบมาก ถ้ารู้สึกร้อนเราก็เลื่อนปิดได้นะครับ มีผ้าม่านอีกชั้นหนึ่งอ่ะสามารถเลื่อนสไลด์ปิดได้อ่ะมาดูในส่วนของตัวตรงกลางบ้างดีกว่า หน้าจอครับเป็นแบบ touch screen ใช้งานง่ายครับ พร้อมระบบนำทาง Navigator ด้วยในส่วนของตรงกลางครับจะเป็นแอร์แบบ auto ควบคุมง่ายครับ ฟังก์ชัน Max AC ก็คือในกรณีรถจอดตากแดดร้อนๆ เราอยากขึ้นมาแล้วให้มันเย็นไวๆเพียงกดฟังก์ชันนี้ครับ ระบบแอร์จะเป่าลม แล้วก็ความเย็นเนี่ยระดับต่ำสุดทำให้รถคันนี้เย็นเร็วมากขึ้น แล้วก็จะมีในส่วนของ USB ครับ แล้วก็ power outlet ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการชาร์จไฟ มีให้เลือกหลายปลั๊กมาก นอกจากด้านหน้านะที่มีช่องเสียบ power outlet แล้วก็ USB เพียงพออยู่แล้ว ด้านหลังยังมีเพิ่มให้อีกครับ จะมีในส่วนของช่องเสียบ power outlet ตัวนี้ ถ้าเกิดคุณลืมในส่วนของตัวเสียบชาร์จในรถ คุณยังสามารถใช้อะแดปเตอร์ของคุณเนี่ยเสียบแล้วก็ชาร์จมือถือชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ได้หมดนะครับ แต่ต้องเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กำลังไฟต่ำก็คือเขารองรับแค่ 150 วัตต์เท่านั้น ด้านบนก็จะมีในส่วนของการปรับแรงลม แล้วก็อุณหภูมิแยกด้านหลังนะครับ แล้วก็สามารถเลือกทิศทางลมได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเป่าด้านบนหรือเป่าด้านล่าง ระบบเกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 speed รู้เลยว่าถ้าวิ่งต่างจังหวัดอาจจะประหยัดมากๆครับ เพราะสามารถทำความเร็วสูงในรอบเครื่องต่ำได้ รถคันนี้จะประหยัดสุดๆ แล้วก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันครับสามารถเปิดและปิดได้ บางทีเวลาเราจอดขับรถในการจราจรเยอะๆมีมอเตอร์ไซค์เยอะๆถ้าเปิดฟังก์ชันนี้อาจจะรำคาญนิดนึงเพราะจะมีเสียงแจ้งเตือนตลอดเวลาครับตัวนี้เป็นฟังก์ชัน เปิดและปิดตัว traction control ครับ ป้องกันรถลื่นไถลเวลาขับขี่ ตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์พวงมาลัยก็คือป้องกันรถออกนอกเลนครับ ส่วนหน้าจอครับ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวครับ ในส่วนของเรือนไมล์ตัวนี้นะอนาล็อกผสมกับหน้าจอแบบ TFT ภาพคมชัดครับ ในส่วนของฝั่งขวาของผมนะครับ จะสังเกตได้จะมีในส่วนของรูปรถตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันในส่วนของ Adaptive Cruise Control และก็ Lane Keeping ป้องกันการออกนอกเลนครับ จะมีไฟแจ้งเตือนเวลาเราขับทับเส้น ล้นๆจริงๆ ฟังก์ชันคันนี้ ฝั่งขวาด้านล่างผมก็จะมีในส่วนตัวเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดจากห้องโดยสารได้ พวงมาลัยครับลงตัวด้วยการเป็นหนังแล้วก็สลับลาย piano black ดูสปอร์ตแล้วก็ดูหรูครับ ฟังก์ชันครบๆครับ ฝั่งขวาจะเป็นเกี่ยวกับ Cruise Control ครับ การเปิดปิดนะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็น multifunction ที่ควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเสียงครับ สามารถรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้ด้วย สภาพเบาะโดยรวมทั้งคัน อย่างที่ผมแจ้งครับ ผมให้ 10 เต็ม 10 เลย เพราะว่าสภาพเบาะใหม่มาก แล้วรถคันนี้ใหม่ไม่เยอะด้วย ใหม่หลักหมื่นครับ แน่นๆครับข้างหลังแน่นๆเลย ยิ่งเบาะแถว3ไม่ต้องห่วงครับ ไม่เคยมีใครนั่งแน่นอน ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น รถคันนี้สภาพสมบูรณ์มาก สมแล้วครับที่ผมจะให้ 10 เต็ม 10 เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้ตอบสนองเร้าใจแค่ไหนไปกันครับ โอ้โห ว้าวตั้งแต่ออกตัวเลย เนื่องจากแรงบิดของเครื่องตัวนี้ค่อนข้างจะสูงครับทำให้การออกตัวค่อนข้างจะดี ให้ความรู้สึกว่าโอ้คันเร่งเบาเลยอะไม่รู้สึกว่ารถคันนี้มีน้ำหนักเยอะนะกำลังเครื่องดีมาก แล้วเกียร์ตอบสนองนะครับ ต่อเนื่องไม่ให้ความรู้สึกในส่วนของตัวรอยต่อของเกียร์เลยดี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 แต่ผมติดนิดนึงนะ ถ้าจะให้perfect เลยนะ อันนี้ส่วนตัวผมนะครับ เขาน่าจะให้ตัว paddle shift มาด้วย จะได้ตอบสนองในการขับขี่ที่แบบเร้าใจมากขึ้น แล้วก็อยู่ใกล้พวงมาลัยอย่างเงี้ย มันขับสนุกครับ แต่แล้วแต่คนนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบใช้ในส่วนของตัว paddle shift แต่สำหรับผมเนี่ยเวลามีเนี่ยผมชอบใช้ขับทำให้รถนะขับสนุกมากขึ้น แต่เขาก็มีในส่วนของเป็นระบบ sequential shift ให้นะ แต่ไม่ได้เป็นแบบคันเกียร์โยก แต่ว่าเป็นปุ่มบวกลบครับ อยู่ที่หัวเกียร์ ตัวนี้ก็ถือว่าให้มาดีครับ ช่วงล่างดี พวงมาลัยเบา ดีมากครับสำหรับรถคันนี้ ขนาดนี่ผมลองโยนนะ ขึ้นลูกระนาดดูยังนุ่มเลยฮะ ไม่กระด้างเลยสำหรับรถคันนี้นะครับ Ford Everest ปี 2018 เครื่อง 2,000 เทอร์โบนะ ทาง Trusty Auto Trade เสนอราคาอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 1,150,000 บาท ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า และยังรับของสมนาคุณจากทาง Trusty Auto Trade มูลค่า 50,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเคลือบแก้วพ่นกันสนิม บัตรช่วยเหลือฉุกเฉินครับอบโอโซนฆ่าเชื้อ และยังมีบริการส่งรถถึงบ้านท่านครับผม โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ที่ Trusty Auto Trade เท่านั้นนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ